สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม
สวัสดีครับป๋าจุยครับผม
เราไม่เจอกันนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ป๋าจุยคนสารคามนะครับผมก็หลายเดือนแล้วนะ
สอง
หลายเดือนแล้วที่ไม่ได้จัดทำคลิปร่วมกัน
เดือน เอาละ ป๋าจุ๋ย
วันนี้เรามีเรื่องดีๆเกี่ยวกับประสบการณ์ของ FC หรือว่าคนที่ใช้หินฟ้าแลบ
ที่สรุปมาเยอะๆเลย
ใช่ครับผม เป็น มัน ที่เกริ่นมันว่าหินฟ้าแลบเนี่ยคืออะไรคือ เป็น เครื่องดื่มเนาะเครื่องดื่มสมุนไพร
ครับเป็น ทำเป็นชาเครื่องดื่ม
ใช่
ทีนี้ เรื่องของแฟนคลับก็คืออากา
ครับอาการที่ป่วย
รที่เขาได้ ดื่มชาหินฟ้าแลบลงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน
ครับผม
ความดัน
ครับ
ไขมัน เส้นเลือดตีบตัน
ครับผม
แม้แต่ ในการที่จะขับไขมันและขับน้ำตาลออกเอาป๋าจุ๋ยว่าคิดว่ายังไง
ใช่ คืออย่างที่ ก่อน ที่ทำร่วมกันอยู่นะก็มีคลิปหนึ่งที่ผมแบบ ทึ่งมากๆที่น้องอะไรนะชื่อน้ำฝน
ครับ น้ำฝน
ที่เป็นนอนดูทีวีแล้วลุกไม่ได้นะครับ
เขาเรียกว่า
ครึ่งซีกอะ
เอามาพาดครึ่งซีก
เราไปดูกันผมยังโอ้โหยังถามกันโจยังถามเฮ้ยไหวไหมเพื่อน <laughs>
ถามกันท่านผู้ชม
ครับ
ทีนี้นะครับเราก็มาพูดถึงเกี่ยวกับอาการที่
ครับ
หลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยได้กินสมุนไพรได้กินชาสมุนไพรหินฟ้าแลบนะ
ครับ
ว่า แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยอาการส่วนมากคล้ายๆกันเนี่ยเรื่องอะไรบ้าง
เลือดครับ
เลือดใช่ไหม
ใช่
เลือดนะท่านผู้ชมสมมติว่าอันนี้ หลอดเลือดของเรา
ครับผม
แล้วถ้ามันมีน้ำตาลในเลือด และก็ไขมันในเลือด
มัน
ไปเกาะ
ก็ตีบตันลง
ไปเกาะทีนี้พอไปเกาะแล้วมันเกาะเนี่ยเดี๋ยวโจจะมีภาพให้นะครับ
ครับผม
โจจะมีภาพให้ว่าระยะ1 2 3 4นะครับว่าแรกๆหลอดเลือดแดงของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเกาะ
ใช่
2 3 4เนี่ยมันก็จะมีเกาะขึ้นมาเกาะขึ้นมาเพราะพฤติกรรม
การกินของเรานี่แหละ
แน่นะครับ
พฤติกรรมการกิน คือเปรียบเทียบ เส้นเลือด
ครับผม
หรือว่าระบบในร่างกายเราก็เหมือนรถยนต์ ถ้าเราเติมน้ำมันที่มีน้ำเจือปนเข้าไป
มีด้วย
รถเราจะเป็นยังไงคือมันมีอยู่แล้วล่ะถ้าเวลาหน้าฝนรถวิ่งไปอ่ะมันมีอยู่
เครื่องติดขัดน็อกเลย
ใช่ถึงขนาด
เหมือนกัน
ผ่าเครื่องอะไรก็มีนะ
ผ่าเครื่องก็มี
เพราะฉะนั้นมันเช่นกันกับ ในตัวเราเลือด
ใช่ถ้าเลือดเราอย่างที่ป๋าจุ๋ยเขาบอกนะท่านผู้ชมว่าถ้าหลอดเลือดเรา
ครับ
มันมีไขมัน
ใช่
มี น้ำตาลเข้าไปอยู่ในเลือดคือน้ำตาลในเลือดสูง
อืม ใช่ครับผม น้ำตาลในเลือดสูง
แล้วก็ไขมันในเลือดสูงมาจากพฤติกรรมการกิน
การกิน
และเครื่องรถยนต์น่ะที่เขาเปรียบเทียบเขาเปรียบนะ
ครับผมเปรียบเทียบกันว่า
ว่าถ้ามีน้ำมันอยู่ดีๆแล้วเอาน้ำไปเติมแล้วบางคนบางที่สมัยก่อนเราได้ยิน
มี
บ่อยๆใช่ไหม
ครับน้ำผสม
ว่าน้ำผสม
อ่า
น้ำมันมันได้เหรอ
ได้แต่ว่าการทำงานของเครื่องก็จะติดขัดก็เหมือน ร่างกายเรา มีไขมันเยอะ มีอะไรเยอะ
ครับ
เลือดไม่สมบูรณ์ปุ๊บสูบฉีดไปไม่ได้ป่วย
อ้าว
อ่า
หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่า
ครับผม
หลอดเลือดแดงของเราเนี่ยมีน้ำตาลกับไขมันไปเกาะมากมาย
ครับ อ่า ครับผม
ก็จะส่งผลไปให้เป็นโรคต่างๆ
ใช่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 
ใช่ไหม ทีนี้อาการที่เขากินเข้าไป
อืม
ป้าจุ๋ย
อืมฮึ
อาการเขากินเข้าไปรู้สึกเขากินชาเนี่ยไปได้2 วัน3วันเนี่ยแต่ละคนจะมีอาการคล้ายๆกันคือมึนหัว
อืม มึนหัว แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นหลายวัน
เหมือนอยากจะหลับอ่ะบางคนอยากจะหลับ
มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับคนนะ เออขึ้นอยู่กับคน
แล้วแต่ว่าไขมันและน้ำตาลในเลือดคนนั้นเยอะแค่ไหน
ใช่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 
นะครับ แต่ว่าอาการที่คล้ายกันคือ
อืม
จะรู้สึกว่ากินชาสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ย
ครับผม
รู้สึกว่าอาการพวกมึนหัวมันจะมา
อ่า
ถ้าไม่มีมึนนะถ้าไม่มีมึนสักนิดเลยแปลว่า
ไม่ใช่
ไม่ถูกโรคแล้ว
ไม่ถูกโรคครับผม
ไม่ถูกโรคเลย
แสดงว่าคนคนนั้นเป็นโรคอย่างอื่นอ่าใช่
ถูก มันจะคือเขาก็เรียกว่าโรคแทรกซ้อนไง
คืออย่างน้อยๆถ้าทานชาสมุนไพรหินฟ้าแลบเข้าไปเนี่ย
อือฮึ
คุณต้องมีอาการ อ่า
อือฮึ
อย่างพวกผมสองคนเนี่ยกินไม่มึนหัวไม่อะไรแต่ มันจะไปดีระบบท้องโล่ง
เกี่ยวกับเผาผลาญ
ใช่เผาผลาญไขมันตรงหน้าท้องนี่ ทานข้าวนี่ได้น้อยอิ่มเร็ว
เมื่อกี้
อืม
แฟนคลับจากปากใต้นะ
ครับ
อาบังนะ
อืม
พี่บังเขานะครับก็คือคุยกับโจมานะครับว่า
ครับ อืม
คุณโจทำไมกินแล้วรู้สึกว่าพี่รู้สึกว่ามึนๆหัว
อืม
กิน2 วัน 3 วันไม่ได้มึนๆหัวเราก็บอกว่าพี่มาถูกทางแล้วนั่นแหละคืออาการที่แบบว่าหลายๆคนเป็นเหมือนกันแต่ทีนี้ยังไงรู้ป่ะ
ครับ ใช่ใช่ ทุกคน อืม
เขาบอกว่าฉี่บ่อยด้วย
อ่านี่หนึ่งละฉี่บ่อยด้วย
ฉี่บ่อยด้วย
ครับ
แล้วเขาบอกว่ากินข้าวได้น้อย
อ่านี่มาแล้วสองละ
เหมือนกันกับเราเลย
ใช่ใช่
ปกติเนี่ยโจจะเบิ้ล3 จาน
ใช่ครับผม
แต่นี่เราแค่จานเดียวเรารู้สึกว่ามันอิ่มแต่ว่าถึงกินได้น้อยเราก็ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยนะ
อืม ไม่รู้สึกเหนื่อยครับเพราะว่า
ไม่รู้สึกเหนื่อย
ตัวชาเนี่ยเขาจะไปปรับปรุงร่างกายเราปรับปรุงเลือด
ปรับเปลี่ยน
ใช่
ปรับเปลี่ยน
คือพวกไขมันพวกอะไรเขาจะขับออกมาทางปัสสาวะบ้างทางอะไรเหงื่อบ้าง
อ่ะฮะ
แต่สุดยอดครับตัวนี้เขาบอกเลย
คืออย่างนี้ปาจุ๋ยอันนี้คือประสบการณ์ของแต่ละคนที่จะต้องผ่านพบ
อืม ใช่
ว่ามันก็จะมีถ้าในร่างกายบางคนมีไขมันอย่าลืมนะว่าตารางเนี้ยคอเลสเตอรอลเนี่ยถ้าเกิน200
อืม อืม โอ้
ถ้าเกิน200เนี่ย
อาการหนักเลยแหละ
มันส่งผลก็คือ
อืม
โอ้ยมีความดันสูงยังไม่พอนะ
ใช่
มันส่งผลทำให้ไตทำงานหนัก
นั่นเห็นไหมครับ
ไตทำงานหนัก
มันเกี่ยวเนื่องกันไป
เกี่ยวเนื่องกันไปหมด
ทุกระบบในร่างกายเลย
ป๋าได้เห็นผมออกคลิปที่บอกว่า
<laughs> อืม
พอน้ำตาลในเลือดสูง
ครับ
ไขมันในเลือดสูง
อ่าฮะ
และก็ กินยาโรงพยาบาลมานานแล้วป๋าได้ดูว่าเป็นโรคไตใช่ไหม
ใช่ อ่าฮะ
ที่ได้ดูเราทำจัดรายการคนเดียวตอนนั้นน่ะนะวันนี้มี2แล้วท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ครับครับครับ อืม
หน่อนี้มาแล้วพะหน่อเนี่ย
คือ อย่างเคสล่าสุดที่น้องอะไรนะที่แบบทานไปแล้วลุกขึ้นนั่งได้อะไรเงี้ยน้องอะไร
น้องจำลองที่อยู่นครสวรรค์ต้องขอเอ่ยชื่อสักนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เอาคลิปมาออกนะ
แน่ ฟังดูนะครับ ขอเอ่ยชื่อในคลิปหน่อย ครับ
ครับแล้วก็มีหลายคนที่แม่เขาเนี่ยเป็นครึ่งซี่ก็คือแขนไม่กล้ามเนื้อเนี่ยไม่มีแรงเลย
อืม แขนข้างหนึ่งไม่มีแรง
เขานอนติดเตียง
อืมครับ
ทีนี้ลุกออกจากเตียงไม่ได้
อ่า
นะครับเขาก็บอกว่าอุ้ยพี่โจหนูอัศจรรย์ใจมากเลยคือกินแค่วันที่4เองซองที่
ครับ ฮะ
คือวันละซองใช่ไหม
คือวันละห่อได้ไหมห่อใหญ่มันมี21ซองเล็ก
เขากินแค่วันละซองเล็กไง
สี่ซอง สี่ซองเล็ก
4ซองเล็กก็คือวันละซอง
อ่า
แม่เขาลุกเดินได้
เอา
อันนี้ก็คือว่าต้องขอคุยแต่ว่าไม่ได้บอกชื่อ
ด้วย ครับผมคือ
นะครับ
จะเล่าประสบการณ์ของFC ที่ป่วยที่
ครับ
ตอนให้ฟังนะครับ คือเป็นอะไรที่ อัศจรรย์พวกผมก็งงเหมือนกัน อืม
แต่ทีนี้คลิปพวกนั้นน่ะเรายังไม่อนุญาตกัน
ใช่ใช่
เรายังไม่ขออนุญาตที่จะเอามาออกทางสื่อท่านผู้ชมแต่เราขอพูดนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องของแฟนคลับและประสบการณ์ของคนที่มีไขมันและน้ำตาลในเลือดสูง
ครับผม ครับผม คือมาเล่าสู่กันฟังให้ฟังดูแล้วตัดสินใจกันเอาเองนะครับ
ครับ อือฮึ
หรือว่าก่อนที่จะอะไรก็โทรมาคุยกันได้
ครับ
ทางไลน์เดี๋ยว ทั้งเราสองคนก็จะให้ปักหมุดให้ไลน์ตรงใต้คลิป มาพูดคุยกันได้
ป๋าจุ๋ย
อืม
สมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยนะ
อืม
ของแท้ต้องโจฮักนะสารคาม
กา
แล้วคุยโทรศัพท์เนี่ยเห็นเราคุยโทรศัพท์กับแฟนคลับใช่ไหม
ครับเห็นครับผม
กี่ชั่วโมงแต่ละคน
อืมต้องมีสามช่องนะครับที่ คุยกันได้เรื่องหินฟ้าแลบ
ช่องแรกนะ
อืม
โจฮักนะสารคาม
ครับผม
ช่องที่สอง
ก็ป๋าจุยคนสารคาม
ช่องที่สามที่เราร่วมกันทำชาตัวนี้ก็คือช่องนายรักต้นไม้นะท่านผู้ชม
ที่ร่วมกันทดสอบแรกๆนะครับ
ครับผม
อืมต้องบอกอย่างนี้
คือพูดง่ายๆถ้าหากท่านกดติดตามเนี่ยก็มีช่องโจฮักนะสารคาม
ครับ
ลุงโจสมุนไพรก็อีกช่องหนึ่งแต่เป็นช่องสำรองแต่ว่าช่องป๋า
ได้ครับผม อืม ป๋าจุยคนสารคามครับผม
ครับป๋าจุ๋ยคนสารคาม
อืม
และช่องนายรักต้นไม้เนี่ยท่านผู้ชมก็ร่วมกันปรึกษากันทำชาตัวนี้ขึ้นมาทั้งที่เรารู้จักชาตัวนี้มา 10 กว่าปีแล้วนะ
ครับผม อืม โอ้ ที่เราทำร่วมกันมาก็5 ปีที่ทดสอบกับหลานๆในหมู่บ้านน่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันป๋าจุ๋ย
อืม ครับ
สมุนไพรตัวนี้เนี่ยเราได้นำเข้ามาตั้งนานแล้วนะ
อืม ใช่ใช่โอ้
แต่เราก็ได้ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใครก็ตามแล้วท่านผู้ชมว่า
อืม ครับ
ถ้าของแท้ต้องคุยกับโจฮักนะสารคามเท่านั้นว่าคุณจะต้องกินแบบไหน
อ่า ครับผม
ทานแบบไหนและก็ต้องมีอาการแบบไหนเราถึงจะทานได้
ใช่ ใช่ ไม่ใช่ว่า จู่ๆมาซื้อได้เลยนะ เราจะถามก่อนว่าคุณป่วยเป็นอะไร
ถูก
อืมคุณมีโรคยังไงมีความดันต่ำไหมเป็นนู่นเป็นนี่ไหมนี่เราต้องถามกัน
และถามว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยโจก็นะ
อืม ครับ
โจก็ได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาช่วยเหลือผู้ที่อันนี้พูดนิดนึง
คนไม่มีตังค์
คนไม่มีตังค์
ครับผม
นะครับไม่มีตังค์เลย
ที่ป่วย
ที่ป่วยนะ
เบาหวานลุกไม่ขึ้นเดินไม่ได้ที่ไม่มีเงิน เออ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่โจเจตนาจะให้ด้วยส่วนตัวนะ
ใช่ ครับ ครับครับครับ
ด้วยส่วนตัวที่ว่าโจพิจารณาแล้วว่าโอเคแล้วส่วนหนึ่งก็คือช่วยเหลือส่วนหนึ่งก็โจก็เอาขายมาตรงนี้ก็มา
อืม
ใช้จ่ายพวกนั้นไปอีกส่วนหนึ่งก็ใช้จ่ายในครอบครัวซื้อ
ใช่ครับผมคือ ใช้จ่าย
ค่าส่งค่าอะไรเยอะแยะเลย
ใช้จ่ายในการทำคลิปนู่นนี่นั่นให้ความรู้กันไป
ครับผม ครับ
คือถ้าใครอยากปรึกษาอะไรก็โทรมาได้คุยกันได้
ทีนี้มันมีอย่างนี้ป๋า
เออเดี๋ยว
ว่า
อย่างจำลองนี่ เป็นไงเหตุของเขา
เอาเคสของจำลองเนี่ยนะเนาะจำลองเนาะพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ
อ่า ขอโทษนะครับที่เอ่ย
ขอโทษแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ขอแบบว่าไฟล์ภาพอะไรตรงนั้นมาเลยนะครับก็เลยคุยกันมาว่า
ชื่อในคลิป ครับผมอืม อืม
จำลองก็โทรมา
อืม
แล้วเราไม่ได้รับสายทีนี้พอเราโทรกลับเขาบอกว่าไลน์มันคุยไม่ได้ไม่รู้มันมีปัญหาอะไรไม่รู้เราก็เลยบอกว่าเอางี้เขาก็เลยแชทมาบอกเราบอกว่า
อ๋อ ครับ อืม
ตั้งแต่หนูป่วยมาน่ะหนูไม่เคยลุกได้เลย
เขาป่วยมานานยังจำลองเนี่ย
นานพอสมควรแล้ว
ก็ถือว่าเกือบปีหรือเปล่า
คือระดับนั้นเลย
โอ้อายุเท่าไหร่จำลองแล้ว
คือจะบอก จำลองนี่ ลืมแล้วเพื่อนว่าอายุประมาณเท่าไหร่ต้องขออภัยนะท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่ในวัยทำงานอยู่
<laughs> ต้องขออภัยนะครับ อ๋อก็กลางคนเนาะก็ประมาณ
ใช่อยู่ในวัยทำงานอยู่
เอ้าก็
คือเคสแต่ละเคสเนี่ยเยอะมากทั้งอายุทั้งแก่ทั้งอะไรสารพัดนะครับ60กว่าก็มี70ก็มีนะ
เยอะเยอะครับ
แต่ที่เห็นคือ60กว่าก็มีเยอะ50 กว่านี้40
อืม
50ขึ้นมาเนี่ยเยอะมากที่เป็นโรคแบบเนี้ยโรคอะไรรู้ป่ะ
ครับ แล้วจะ
เส้นเลือดตีบ
เกี่ยวกับ เส้นไขมันน่ะ
ไขมัน
คืออย่างจำลองเนี่ยเขาลุกไม่ได้นี่ เขาทานเป็นนานไหม
เพิ่ง
เออ
4-5 วันนี้เอง
โอ้สี่ห้าซองประมาณนี้
4-5 ซองก็อยู่ในระดับนี้ไง
ลุกนั่งได้
ลุกนั่งได้เลย
เออจ้ะ
ลุกนั่งเองได้ส่วนก็คือมีคุณแม่คนนึงแต่เราไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ
นี่ครับ อืม ครับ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 
มีคุณแม่คนหนึ่งที่อยู่ทางเหนือนะครับต้องกราบขออภัยนะท่านผู้ชมแต่วันนี้โจยังไม่อนุญาตนะครับ
อืม ครับผม
ก็คือโจยังไม่ขออนุญาตคืออย่างนี้ส่งมาเขาบอกว่าเราเปิดโฟนแล้วเป็นไง
อืม โอ้ได้ยินเลย
เขาบอกว่าอัศจรรย์มากพี่โจหนูแบบต้องขอขอบคุณพี่โจมากเลย
อืม ได้ยินเหมือนกันครับเนี่ย อืม
อะไรอย่างเงี้ยที่ได้ช่วยให้แม่หนูเนี่ย ลุกนั่งเดินได้อะ
อืม
ลุกนั่งเองได้แล้วก็เดินได้ด้วย
พูดจาชัดเจนด้วย
พูดจาชัดเจนแล้วหน้าตาแววตาเขาเนี่ยนะถ้าเราขออนุญาตได้เนี่ยคราวหน้าเราจะเอามาลง
นี่ อืม
นะครับ
ก็ คลิปต่อๆไปแล้วกันใช่
คือเรายังไม่พูดไงเราเกรงใจกันอยู่นะครับ
คือ จะมีคลิปตัวอย่างของ
ครับผม
FC ที่ทาน สมุนไพรชาหินฟ้าแลบเนี่ย
ทีนี้มันมีอย่างนี้
อืม
แฟนคลับเรานี่แหละ
ครับ
ผมอุปถัมภ์อยู่
อืม
ปีใหม่นี่ขอกินเหล้าได้ไหม
อ่า
หลุด
อืม
เขาบอกว่าคุณโจผมดีขึ้นเยอะแล้วนะแต่พอปีใหม่เนี่ยผมไปกินเหล้า
ขอกินเหล้า อ๋อ
หลุดเราก็ไม่ว่ากันหรอก แต่นี้เขาบอกว่าพอกินเหล้าเข้าไปแล้วเขาบอกว่ารู้สึกอาการไม่ดีเลย
ก็ อืม
เพราะว่าอย่าลืมนะว่าถ้ามีไขมันในเลือดสูงและน้ำตาลในเลือดสูงถ้ากินประเภทแอลกอฮอล์
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเหล้า
อืม
เบียร์
ครับ
นะครับแล้วก็บุหรี่เข้าไปแล้วเป็นไงปะ
อืม คือ เหล้าเนี่ยมันทำให้เลือด สูบฉีดแรง แล้วตอนนี้คิดดูดิเส้นเลือดเรามันตีบตันโน่นนี่นั่นอะไรไปด้วย
เอาอะไรไปผสมอีก
อืมเอาพวกนี้ไปกระตุ้นไปผสมแล้วมันจะน็อกเอาดิ
ไปผสมอีก ครับ ก็บอกแฟนคลับสักหน่อยนะครับว่าวันนี้เป็นการเซิร์ฟที่
ครับ
เราเคยคุ้นเคยกันแล้วแต่พอมาใหม่เนี่ยเขาตื่นเต้น
ครับ อืมมันเป็นอะไรที่แบบบางทีก็
เขาพูดไม่ออกเขาดีใจ
คือหลายๆเคส
ครับผม
เราไม่ได้เตรียมกันไม่ได้คุยกันคือมานั่งคุยกันสดๆนะครับ
ไม่เตรียมเลยนะครับไม่เตรียมเลยโจเอาสดๆเลย
เพียงแต่ว่าได้ยินว่าเขาคุยกับ FC ที่เป็นโรคนู้นโรคนี้ก็ซักถามกันสด
แล้วเป็นไงนานไหมเวลาคุยทีละคน
ๆนานครับนานนานนาน
นี่ เมื่อกี้
อืม
ลิ้นกระด้างคางแข็ง
อ๋อผู้ชายที่พูด
ผู้ชายใช่
ได้ยินอยู่ฟังแบบ
คือบอกได้เลยนะท่านผู้ชมว่าลิ้นกระด้างคางแข็งน่ะเกิดจากไขมันอุดตันในหลอดเลือดของเรานะครับแต่ถ้าเป็นเบาหวานด้วยเนี่ยยิ่งหนักไปกันใหญ่เลย
อืม ใช่ครับผม อืม อืม โอ้โหยังไปกันใหญ่เลยนี่แหละครับ
ใช่ และทีนี้สำคัญนะหัวข้อที่เราอยากจะคุยกันสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะคุยวันนี้คุยก่อนที่จะจากกันเนี่ย
อืม อืมอืม เซิร์ฟเซิร์ฟ
เบาหวานขึ้นตา
อ่านี่ครับ
เอาป๋าเป็นยังไง
โอ้โหถึงกับพร่ามัวมองไม่เห็นกันนะ
โอเคไอ้สายตาผ้ามัวทีนี้ยังไงรู้เปล่า
อืม
ดวงตาของเขาเนี่ยคนที่มีเบาหวานเนี่ยน้ำตาลขึ้นตาเยอะเนี่ยที่มันคือมันก็ต้องมีหลอดเลือดแต่ละเส้นละเส้นเนาะ
ครับ อ่าใช่
ที่ไปอยู่ในตาเราเนี่ย
เส้นเลือดฝอยอยู่ในดวงตาก็เยอะนะ
เยอะสิ
เยอะเยอะ
ทีนี้ป๋าจุ๋ยคิดดูนะ
อืม
เขาบอกว่าบางครั้งเหมือนมีผีเสื้อ
อ่า
บางครั้งเหมือนมีหิ่งห้อยบางครั้งเหมือนมีใยแมงมุม
อืม ใช่ใช่ใช่
บางดวงตาอยู่เพราะฉะนั้นนะครับเบาหวานขึ้นตาก็จะเป็นคลิปหน้า
อืมใช่ครับผม เดี๋ยวเรามาคุยกัน ว่าเป็นยังไง
บอกสักนิดหนึ่งวิธีกิน
อืม วิธีกินนะครับ สำหรับใครที่เป็นเบาหวาน นี่
กินยังไงมั่งป๋า
เช้ากลางวันเย็น ครั้งละแก้ว
ถ้าเป็นเบาหวาน
ครับผมถ้าเป็นเบาหวานนะ
ถ้าเป็นเบาหวาน แต่ถ้าเป็นเส้นเลือดตีบความดันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเบาหวาน
พวก ไขมันลดความอ้วนไม่มีเบาหวานนะครับพวกความดัน นี่ วันละ2 ครั้ง
เช้า
เช้ากับเย็น
นะฮะ
นี่ง่ายๆแค่นี้ คือถ้าเราทานไปสมมติว่า เป็นเบาหวานทานไปสัก
ครับ
21 วัน
อือฮึ
คุณไปตรวจเลย
อือฮึ
ไปตรวจก่อน
ครับผม
ว่าลดเท่าไหร่แล้วมาบอกเรามาคุยกัน
อ่าฮะ
ทานห่อที่2ต่อเนี่ย
อืม
จะเป็นยังไง
อืม
พอห่อที่2เสร็จไปตรวจอีก
ครับ
จะทานห่อที่3เราต้องมาคุยกันก่อนนะ
คืออย่างนี้ป๋าบางคนเนี่ยจะมีคำถามที่ตรงคอมเมนต์หรือไม่งั้นที่ตรงไลน์ผมนะ
ครับ ครับครับครับ
เขาบอกว่าคุณโจฉันจะต้องกินนานเท่าไหร่พอเรา
นี่เห็นไหม
ได้สืบทราบกันแล้วเนี่ยนะครับว่าถ้าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะมีอาการของไตครึ่งหนึ่งหรือเปล่าเขาเรียกว่าไตครึ่งซีก
ครับ ครับ
หรือบางคนนะครับก็คือว่าเป็นเส้นเลือดตีบมีเบาหวานร่วมด้วยนะครับไขมันอุดตันด้วย
ครับ ใช่ใช่
และเราก็จะคุยกันว่า เขาก็จะค่อยๆกินห่างๆไปไม่ใช่ว่าอุ๊ยเธอกินหมดซองนี้ก็ต่อด้วยอีกซองหนึ่งพอหมดซองหนึ่งก็ต่อด้วยอีกซองหนึ่งไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับเหตุที่ป๋าจุยบอกว่าหมดห่อแรกต้องไปตรวจ คือเราอยากรู้ผล
ครับ
จะได้แนะนำวิธีกินที่ถูกต้อง
ครับผม
เนาะ
ใช่
จะได้ไม่เป็นอันตราย จริงนะครับ
ครับ
คือถ้าทานต่อเนื่องมันลดเยอะเราก็น็อกซวยอีก
ใช่ คืออย่างนี้ป๋า
<laughs>
คือสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด
ครับ ลดความดันนี่
ในหลอดเลือดเรานะ ลดความดันในเลือดด้วยนะครับลดความดันในเลือดและลดไขมันในเลือดทีนี้มันออกไปทางไหนรู้เปล่า
ครับผม ออก
ปัสสาวะ
นะขับทางปัสสาวะนะครับเพราะ
และก็ อุจจาระด้วย
คือเขาฉี่บ่อยตัวนี้
ปะ มันมีแฟนคลับหลายคนนะที่บอกว่าเอ๊ะทำไมอุจจาระเขาแบบว่ามันลื่นๆเหมือนเมือกอ่ะเหมือนเมือก
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ในการกินสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ย แฟนคลับที่ถามบ่อยมากที่สุดคือคุณโจทำไมฉี่บ่อย
ครับผม นี่
แต่พอร่างกายมันปรับสมดุลได้แล้วนะ
ก็จะอาการพวกจะลดลง
มันจะ น้อยลงลดน้อยลง
ใช่ คือถ้าทันทีที่ร่างกายปกติ
ครับ
มันก็จะกลับมาเป็นปกติ
ครับผม
นะครับแต่ว่าเรา จนช่วงที่เราป่วยเราทานบ่อยมันก็จะฉี่บ่อยธรรมดา
ครับผม
<laughs>
หลังจากที่มันระดับไขมันในเลือด
ครับ
ลดลงระดับน้ำตาลในเลือดลดลงสำหรับคนที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยนะครับความดันในเลือดก็ ดีขึ้นความดันโลหิตสูงเนี่ยก็ดีขึ้นมันก็จะช่วยลดลงมานะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
คือในเคสสุดท้ายเนี่ยคือในเคสของพี่วัน
อื
คือที่ได้ออกคลิปนะ
ม อ่า
ส่วนเคสของคนอื่นๆเนี่ยคือมาคุยทางไลน์
ครับผม
นะครับแต่เรายังไม่ได้มีการขออนุญาตกัน
ยัง ยังไม่พูดคุยกัน
แต่ทางออกทางสื่อเนี่ยทาง YouTube เนี่ยคือเคสของพี่วันกับพี่ภู
ครับ อืม
ก็คือป๋ารู้ไหมว่าพี่วันกับพี่ภูเนี่ย
อืม
เขาเป็นไตระยะ3ด้วย
เออนี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า
แล้วพอเขากินสมุนไพรหินฟ้าแลบเข้าไปเนี่ย
อืม
พอทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเขาควบคุมอาหารการกินของเขาด้วยไม่กินผัดผัดทอดๆมันๆเนี่ย
ใช่ อืม
รู้เปล่าว่าไตเขาเป็นยังไง
ไตเป็นไงเป็นไงเออนี่
ค่าไตปกติ
ผมสงสัยมานานแล้วไอ้ตัวนี้กับโรคไต
เอาอย่างนี้นะป๋า
เออ
คือพี่ภูกับพี่วันเนี่ยเราผมยกตัวอย่างหนึ่งอาจจะนานหน่อยนะท่านผู้ชม
ครับผม ครับครับครับ
อาจจะอีกสัก 2-3 นาทีแล้วกัน
อืม
คุยกันเคสของพี่ภูก่อนเพราะว่าวันนี้เราเป็นการเซิร์ฟคุยกัน
ครับ ครับผม
ป๋ารู้ไหมว่าในการที่พี่วันกับพี่ภูเนี่ย
อ่า
เขามีวาระที่เหมือนกันก็คือ ของพี่วันเนี่ยเป็นเบาหวานมา25 ปี
โอ้
ของพี่ภูเนี่ยเป็นเบาหวานโดยที่หมอ เช็คน้ำตาลในเลือดของพี่ภูเนี่ยแค่103ถ้า103แค่ความเสี่ยงนะยังไม่ได้เป็นเบาห้วานนะ
โอ ยังไม่ถึงกับเป็น
ยังแต่หมอได้จ่ายเสือกจ่ายยา
อืม อ๋อ
ทีนี้คนป่วยจะรู้เหรอ
คนป่วยก็กินยาสิ
พอกินยาทีนี้ไตก็เริ่มเสื่อมเขาจะอยู่ในไตระยะที่ 3รู้ไหมไตระยะที่3มันมีค่าก็คือ30
อ๋อ อ๋อยะ
ถึง 60
อือฮึครับผมอ่าอ่า
นะครับอันนี้คือมีค่าระยะนั้นแต่ถ้าระยะที่2เนี่ยมันก็ไปอย่างใช่ไหมไตเริ่มถูกทำลาย
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้ยังไงรู้ป่ะ
อืม
พอกินสมุนไพรหินฟ้าแลบเข้าไปเนี่ย เกือบจะเดือนแล้วนะแต่พี่เขากินประมาณ
อ๋อ
8-9 วันแล้วไปตรวจ
ครับครับเออ
และนี่พี่เขาตรวจอีกรอบหนึ่งแล้ว
อืม
ค่าไตก็ดี
อืม
ที่ค่าไตดีเพราะว่าอย่าลืมนะว่าตับอ่อนเนี่ยมันทำให้ตับอ่อนเนี่ยผลิตอินซูลินได้
อ๋อ
และก็ไม่ดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน
อ๋อเดี๋ยว
ปะ
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเบรกนิดนึง
อืมครับผม
คนที่ฉีดอ่ะหน้าท้องอ่ะ
อืมอืม
เขาเรียกว่าตับมันทำงานไม่ค่อยดี
อ๋อเหรอ
ปรับอินซูลินไม่ได้เอาป๋าว่าจะพูดยังไง
นี่ อย่างเคสเนี้ยเคสที่ว่า
อ่าฮะ
ยังไม่
พี่วันกับพี่ภูเนี่ยนะ
ยังไม่เป็นเบาหวานนะแต่หมอให้ยามาทานยาไปปุ๊บเสือกเป็นโรคไต แล้วเขาทานหินฟ้าแลบ กี่ห่อ
ประมาณ9 วัน แล้วขอไปตรวจ
เก้าซองเล็ก
ใช่9 ซองเล็ก
กินแบบเช้ากลางวันเย็น
ประมาณนะที่เราคุยกัน
เช้ากลางวันเย็นนะ
เช้าเย็น
เช้าเย็น
เช้าเย็นบางทีเขาก็บอกว่า เอาสักหน่อยว่าจริงๆเราไม่ต้องรีบร้อนนะครับไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่าพี่ภูเนี่ยยังไม่เป็นเหมือนหนักกับพี่วันไง
อืมอืม ครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แล้ว เก้าซอง9 วันเนี่ยเขาไปตรวจผลเป็นไงไหม
ผลก็คือ
อืม
น้ำตาลในเลือดลดลง
อ่า
ปกติ
ครับ
แล้วก็ความดันลดลง
ปะ
100 กว่าเอง120 กว่าเองปกตินะครับไขมันในเลือดลดลง
ถือ ถือว่าปกติ อืม อืม
3อย่างเนี่ยลดลงป๋า
<coughs> อ่าครับ
ไตเขาเริ่มปกติแล้ว
อืมไตดีขึ้น
หมอเขาบอกว่าโอ้ ไตปกตินะ
อืม
ถ้าเป็นนายนายจะงงไหม
แล้วก็งงอยู่เพราะเราตรวจไม่เป็นอะไรไม่เป็น
ถ้าไตคือถ้า 3-4 อย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในเลือดลดไขมันในเลือดลด
อืม ครับผม ครับ
และก็ความดันโลหิตสูงเนี่ยมันลดลงมาด้วย
อืม ครับผม
ควบคุมอาหารการกิน
ทีนี้มันอยู่ที่ ปากของเราละ
ปากของเขา
อืม
แล้วก็ไตเขาก็เริ่มดีขึ้นมาโอ
อื้ ม
เราก็รู้แล้วว่าคุณจะเป็นไตระยะ2ระยะ3ระยะ4ระยะ1ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม
ครับผม
มันอยู่ที่พฤติกรรมการกิน
มันอยู่ที่การกินแล้วก็เลือดของเรา อืม
ป๋า
ครับ
ส่วนมากคนตามใจตัวเองนะ
ใช
ผัดผัดทอดทอดมันมันเค็มเค็ม
่ อ่า ใช่อืมสุดยอดครับนี่สาระดีๆสุดๆเลยเออ
ครับผมเหล้าบุหรี่
ก็ต้อง
อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
งดแล้วก็ต้อง
ครับผม
เลิกลากันละครับ <laughs> ครับผม
เอาละนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราเพิ่งมาเจอกันอาจจะตื่นกล้องสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมเพราะว่าโจจัดรายการคนเดียวมาตลอดในช่วงที่เขาหายตัวไปนะครับ
ครับผม จะ <laughs> ครับ อ๋อ
ไม่ใช่ติดสัตว์นะครับอุ้ยลืม
โอ้ ทำงานครับมีภารกิจ <laughs> ครับผม
<laughs> ทำงาน <laughs> ไม่ใช่เขาติดสัตว์ <laughs> ต้องกราบขออภัยนะท่านผู้ชม
อืม ครับอืมนานแล้วไม่ได้ออกจอร่วมกันเลย
โทษนะ
อืม
ลืมไป
อืม
คือเราหลุด
<laughs> ก็โอเคก็จะทีขึ้นหรือว่า ทำงานร่วมกันในบ่อยขึ้น
แหมพอเราแหย่นะหน้าแดงเลยเนาะ
อ่ะจ๊ะ
พอเราบอกว่าติดสัตว์หน้าแดงเลย
<laughs>
โอเคนะครับโจฮังนะสารคามลุงโจสมุนไพร
ครับผม ครับ ป๋าจุยคนสารคามครับผม
อีกช่องหนึ่งก็คือนายรักต้นไม้เนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
ก็คือถ้าใครอยากได้ของแท้ๆก็คือช่องโจฮักนะสารคามคุยกันนะครับคุยกัน
ครับผม
แล้วก็ปรึกษาครับไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไร ID Line นะครับ
ครับ
ทักมาได้เลย
อยู่ข้างล่างนะครับ
ครับผมหรือ
ป๋าจุยก็จะให้ป๋าจุยคนสารคามนะครับนี่สุดยอด
โอ้โห นี่เรานะโจฮักนะสารคามอันนี้
ป๋าจุยคนสารคาม
ปาติโท
<laughs>
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สมุนไพรหินฟ้าแลบครับผม
นี่ครับ
ใช้งานได้ไรครับ